รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินตนเองของสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผู้เรียนมีวินัยใฝ่เรียนรู้ควบคู่บริหารจัดการได้มาตรฐานการศึกษาน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสองบ้านบุงสไลสังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองวังสะพุงจังหวัดเลยตั้งอยู่หมู่ที่สองตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ปัจจุบันมีนายประวัติพงษ์สุขปื้อดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาและมีนางประภัสสรร้วนอำนวยโชคดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก เป็นโรงเรียนขนาดกลางมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสี่ คนมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ห้าสิบสอง คน โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสองบ้านบุงสไลได้ประเมินตนเองของสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ มิติที่หนึ่ง ความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโรค โรงเรียนมีมาตรการคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียนครูและผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา มีมาตรการสังเกตอาการเสี่ยงโควิด สิบเก้า เช่น สังเกตอาการไอมีน้ำมูก เจ็บคอ เหนื่อยหอบ หายใจลำบาก สำหรับนักเรียน ครู และผู้เข้ามาติดต่อทุกคนก่อนเข้าสถานศึกษา โรงเรียนมีนโยบายกำหนดให้นักเรียน ครู และผู้เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยมีการจัดเตรียมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยสำรองไว้ให้กับนักเรียนหรือผู้ที่เข้ามาติดต่อในสถานศึกษา มีจุดล้างมือด้วยสบู่อย่างเพียงพอ มีการจัดวางเจลแอลกอฮอล์สำหรับใช้ทำความสะอาดมือบริเวณทางเข้าอาคารเรียน หน้าประตูห้องเรียน ทางเข้าโรงอาหารอย่างเพียงพอ มีการจัดโต๊ะเรียน เก้าอี้นั่งเรียน ที่นั่งในโรงอาหาร ที่นั่งพักโดยจัดเว้นระยะห่างระหว่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ยึดหลัก Social Distancing มีการทำสัญลักษณ์แสดงจุดตำแหน่งชัดเจนในการจัดเว้นระยะห่างระหว่างกัน มีการทำความสะอาดห้องเรียน ห้องต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอน ก่อนและหลังใช้ทุกครั้ง มีการทำความสะอาดบริเวณจุดสัมผัสเสี่ยงร่วมทุกวัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได มีถังขยะแบบมีฝาปิดในห้องเรียน มีการปรับปรุงซ่อมแซม ประตู หน้าต่าง และพัดลมของห้องเรียน ให้มีสภาพการใช้งานได้ดี สำหรับใช้ปิด เปิด ให้อากาศถ่ายเทสะดวก มีการแบ่งกลุ่มย่อยนักเรียนในห้องเรียนในการทำกิจกรรม มีการปรับลดเวลาในการทำกิจกรรม ประชาสัมพันธ์ภายหลังการเข้าแถวเคารพธงชาติหน้าเสาธง มีการจัดเหลื่อมเวลาทำกิจกรรมนักเรียน เหลื่อมเวลารับประทานอาหารกลางวัน มีมาตรการให้เว้นระยะห่างการเข้าแถวทำกิจกรรม
มิติที่สอง การเรียนรู้ โรงเรียนมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์แนะนำการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยที่ดี เช่น วิธีล้างมือที่ถูกต้อง การสวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล เป็นต้น มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอน โดยคำนึงถึงการเรียนรู้ตามวัย และสอดคล้องกับการพัฒนาด้านสังคม อารมณ์ และสติปัญญา เช่น โรงเรียนมีการขยายห้องเรียนจากเดิม ยี่สิบ ห้องเรียน ขยายเป็น ยี่สิบสี่ ห้องเรียน
มีการใช้สื่อรอบรู้ด้านสุขภาพอนามัย ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ไลน์ คิว อาร์ Code อีเมล เป็นต้น มิติที่สาม การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส โรงเรียนมีการเตรียมหน้ากากผ้าสำรอง หน้ากากอนามัย มีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทการเข้าถึงการเรียนรู้ในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีมาตรการส่งเสริมให้นักเรียนได้รับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีมาตรการการทำความสะอาดและจัดสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับข้อบัญญัติการปฏิบัติด้านศาสนกิจ พร้อมมีตารางเวรทุกวัน มิติที่สี่ สวัสดิภาพและการคุ้มครอง โรงเรียนมีการจัดเตรียมแผนรองรับการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนป่วย กักตัว หรือกรณีปิดโรงเรียน เช่น เรียนออนไลน์ เป็นต้น มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติการสื่อสารเพื่อลดการรังเกียจและการตีตราทางสังคม มีการจัดเตรียมแนวปฏิบัติด้านการจัดการความเครียดของครูและบุคลากรของสถานศึกษา มีการตรวจสอบประวัติเสี่ยงของนักเรียนและบุคลากร รวมทั้งตรวจสอบเรื่องการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน ก่อนมาทำการเรียนการสอนตามปกติและทุกวันเปิดเรียน มิติที่ ห้า นโยบาย โรงเรียนมีการสื่อสารประชาสัมพันธ์ความรู้การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แก่นักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครอง โดยการประชุมชี้แจงหรือผ่านช่องทางต่างๆ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนหรือวันแรกของการเปิดเรียน มีนโยบายและแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของสถานศึกษาอย่างเป็นลายลักษณ์ หรือมีหลักฐานชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า หรือกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มีมาตรการจัดการความสะอาดบนรถรับส่งนักเรียน เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล จัดที่นั่งบนรถ หรือมีสัญลักษณ์จุดตำแหน่งชัดเจน มิติที่ หก การบริหารการเงิน โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตามความจำเป็นและเหมาะสม มีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับนักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา เช่น หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สบู่ มีการประสานแสวงหาแหล่งทุนสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กรหรือเอกชน เช่น ท้องถิ่น บริษัทห้างร้าน เพื่อดำเนินกิจกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีการจัดหาบุคลากรเพิ่มเติมในการดูแลนักเรียน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบุ่งสไล ได้ดำเนินการตามแนวทางการเปิดสถานศึกษาของสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนการได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กองการศึกษา และคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองวังสะพุง ทำให้โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสอง บ้านบงสไล มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ขอบคุณค่ะ